ภิกขุทั้งหลายภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาในรอบทำไมเราต้องคูขาออกพระเจ้าบอกนั่งคูขาเข้ามาในรอบ ตั้งกายตรงทำไมเราไม่นั่งงอหงอยอย่างนี้พระเจ้าบอกให้ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น นี่สุตตะของใครของพระพุทธเจ้าถูกทรงจำผ่านกันมา 2,500 กว่าปี นั้นนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกลมรู้ลมเข้าลมออกอยู่สักพักปุ๊บหลุดไปคิด ขณะที่คิด นะ เห็นความคิดเกิดไหมเห็น พระเจ้าบอกดังนั้นขณะที่เธอเพลินเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิด โยมคิดเพลินไปสักพักรู้ตัวเฮ้ยกำลังคิดนี่ว่าต้องกลับมารู้ลม โยมก็ละความเพลินกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ ความคิดก็ดับไปพระเจ้าจึงบอกว่าขณะที่เธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ ขณะที่เพลินเห็นสมุทัยขณะที่ละความเพลินเห็นนิโรธ เห็นนะ มันเป็นมรรควิธีอยู่แล้ว แล้ววิธีนี้จะทำให้เห็นเกิดเห็นดับ เข้าใจไหม พอละความเพลินกลับมาที่อะไร เสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจเพราะพระเจ้าบอกกายนี้ เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต นะ เอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจ และพระองค์บอกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้คือกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ถูกต้องไหม เพราะกายเรามีสี่ธาตุใช่ไหมกายมีสี่ธาตุนะ ดินน้ำไฟลมใช่ไหม ลมก็เป็นกายอันหนึ่ง ดังนั้นเวลาเอาใจมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกชื่อว่ารู้กายเหมือนกันอันเดียวกันถูกต้องไหม นี่ ดังนั้นเวลาละความคิดปึ้ง ก็เอาใจมารู้ลมหายใจ ที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้เอง หรือเอากลับมารู้กาย ก็เห็น การดับการเกิดการดับการเกิดการดับ หลุดไปคิดเห็นเกิดละความคิดเห็นดับ ขณะหลุดไปคิดมองให้ครบวงรอบอีกทีขณะที่หลุดไปคิดอะไรหายไปลมหายใจหายไปลมดับ กลับมา ความคิดดับไปกลับมาที่ลมลมเกิด ความคิดดับถูกต้องไหม นั่นคือเราจะเห็นรูปเกิดดับนามเกิดดับคนคนนั้นกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ และเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ใครเห็นตรงนี้คือสัจจะความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปของสรรพสิ่งเรียกมีปัญญา